สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้จะมาแนะนำวิธีแก้อาการแคร์คำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นจะไม่ชอบเรานะครับ ตามธรรมชาติแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนมีพื้นฐานความต้องการเหมือนกันหมด โดยหนึ่งในพื้นฐานความต้องการของมนุษย์ก็คือ การได้รับความรักและการยอมรับจากคนอื่น ความต้องการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์และยังคงเป็นเช่นเดิมมาจนทุกทุกวันนี้นะครับ ข้อหนึ่ง เข้าใจและยอมรับความเป็นจริงของชีวิตนะครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะมีความคิดเห็นต่อคนอื่น นั่นหมายความมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนอื่นจะมีความคิดเห็นต่อคุณ ซึ่งความคิดเห็นเหล่านั้นบางครั้งก็อาจจะตรงกับความคิดคุณ แต่บางครั้งมันก็เป็นเพียงมุมมองของเขา ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นคุณเลย แต่มันสะท้อนความเป็นเขาซะมากกว่านะครับ ข้อสอง หันมาโฟกัสกับปัจจัยที่ควบคุมได้ก็คือตัวคุณเองนะครับ เลิกให้น้ำหนักกับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างความคิดของคนอื่น แล้วหันมาใส่ใจกับการควบคุมตัวเอง โดยเริ่มต้นจากการฝึกควบคุมร่างกายก่อน เช่น การฝึกทำสมาธิ การฝึกหายใจ การเล่นโยคะนะครับ สาม ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้นและมันไม่เป็นไรนะครับ แม้ว่าทุกคนอยากจะเป็นคนที่ perfect แต่ในโลกใบนี้ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่างนะครับ ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาดและข้อบกพร่อง ดังนั้นจึงไม่ได้มีแต่คุณที่ไม่ perfect นะครับ และมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยที่จะไม่ perfect นะครับ ข้อสี่ หมั่นฝึกตรวจตราตนเองนะครับ หมั่นคุยกับตัวเองบ่อยๆ และตั้งคำถามเพื่อพัฒนาความมั่นใจให้กับตัวเอง ซึ่งบางทีก็อาจต้องตั้งคำถามยากๆบ้าง เช่น ฉันเป็นคนแบบไหน อะไรบ้างที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน ฉันมีความสุขกับอะไรบ้าง พยายามอย่าตำหนิวิจารณ์ตัวเองบ่อย หันไปใส่ใจกับความเป็นจริงของตัวเอง และมองมันให้ชัดเจนจะได้ไม่หวั่นไหวเวลาที่ถูกคนอื่นวิจารณ์นะครับ ข้อห้า เลือกแคร์คนที่ควรแคร์ไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคนนะครับ เพื่อคุณยังไม่รู้ คุณควรรู้ได้แล้วว่า คุณไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้ อย่างเช่น คนแปลกหน้าที่เดินเข้ามาบอกคุณว่าทำไมคุณดูไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย คุณไม่จำเป็นต้องเก็บเอามาคิด เพราะเขาไม่ได้รู้จักตัวตนของคุณเลยนะครับ แค่แคร์คนที่สำคัญในชีวิต เช่น คนในครอบครัว เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน มันก็สูบพลังคุณมากพอแล้วนะครับ หากต้องการแคร์ทุกคนก็คงไม่เหลือพลังไปทำอะไรกันพอดีนะครับ ข้อหก ที่จริงแล้วคุณวิจารณ์ตัวเองยิ่งกว่าคนอื่นใช่อีกนะครับ คนเรามักจะเชื่อว่าคนอื่นวิจารณ์ตัวเอง ซึ่งแม้จะมีคนอื่นวิจารณ์คุณบ้างจริงๆ แต่ในความจริงนั้น คุณคือคนที่วิจารณ์ตัวเองมากกว่าใครๆนะครับ โดยเฉพาะหากคุณเป็นคนที่แคร์ในคำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นไม่ชอบ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเองก็วิจารณ์ตัวเองบ่อยๆ และไม่ค่อยชอบตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ข้อเจ็ด อย่าพยายามอ่านใจคนอื่นนะครับ หลายคนพยายามอ่านใจคนอื่น ซึ่งมันจะยิ่งแย่ต่อสุขภาพจิตของตัวเองมาก หากเชื่อว่าตัวเองอ่านใจคนอื่นถูก ในความจริงแล้ว มันมีโอกาสมากที่อ่านใจคนอื่นผิดนะครับ ดังนั้นอย่าพยายามอ่านใจคนอื่น เพราะมันจะทำให้ทุกข์ใจโดยใช่เหตุ เพราะคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดกับคุณในแบบที่คุณเข้าใจไปเองก็เป็นได้นะครับ ข้อแปด เลือกอยู่กับคนที่ใจกว้าง สนับสนุนและยอมรับคุณอย่างที่คุณเป็นนะครับ การอยู่ท่ามกลางที่มีความคิดลบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนล้วนสร้างความเจ็บปวดทางใจให้กับคุณได้ทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นคุณควรมองหาคนที่มีลักษณะใจกว้างสนับสนุนและยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็นและใช้เวลาอยู่กับพวกเขาให้มาก เพื่อฟื้นฟูสุขภาพจิตของตัวเองนะครับ ข้อเก้า ควรรับการทำจิตบำบัดนะครับ จิตบำบัดสามารถช่วยให้คุณพัฒนาทักษะในการรับมือกับปัญหาความทุกข์ได้มากขึ้นนะครับ อย่ายกตัวอย่างเช่น จิตบำบัดแบบปรับความคิดพฤติกรรมนะครับ ที่จะช่วยให้คุณมีทักษะในการรับมือกับความคิดอัตโนมัติทางลบของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นในกระบวนการจิตบำบัดจะมีแบบฝึกหัดให้คุณได้ฝึกฝนตัวเองภายใต้บรรยากาศที่ปลอดภัย โดยมีนักจิตบำบัดให้ความช่วยเหลือก่อนที่จะนำทักษะต่างๆไปใช้ในสถานการณ์จริงนะครับ ข้อสิบ คุณเองก็ต้องพยายามไม่ตำหนิวิจารณ์คนอื่นด้วยเช่นกันนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า การที่คุณไม่ไปตำหนิวิจารณ์คนอื่น มันจะสามารถช่วยให้คุณปล่อยวางความกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไงได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะคนที่เฆี่ยนตีกดดันตัวเองมากๆ ก็มักจะทำแบบนั้นกับคนอื่นมากพอกันนะครับ ในทางกลับกัน คนที่ให้โอกาสคนอื่นได้ลองผิดลองถูกมองว่าคนอื่นมีข้อผิดพลาดบ้าง ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไร ก็มักจะสบายๆกับตัวเอง และไม่กังวลว่าจะถูกคนอื่นตำหนิวิจารณ์ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นอะไรกันบ้าง กับสิบวิธีการไม่แคร์คนอื่นมากเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้เราจิตใจว้าวุ่นไปมากนะครับ บทความหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ